ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม kaos เอง และในวันนี้เราก็ไม่ได้มาอัปเดตข่าวสารวงการอนิเมะหรือรีวิวอนิเมะแนะนำอนิเมะแต่อย่างใดครับ แต่ในวันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารวงการเกมกันครับ กับอีเวนต์ฉลองครบรอบ 2 ปีของทางเกม Nikke นั่นเอง ที่บอกเลยว่ายิ่งใหญ่สุดๆ แถมภายในอีเวนต์ครั้งนี้นั้นก็มีของรางวัลมากมายเลยล่ะครับ โดยภายในกิจกรรมฉลองครบรอบ 2 ปีนี้ไฮไลท์หลักของงานนี้เลยนั่นก็คือ น้องซินเดอเรลล่านั่นเองครับ ซึ่งตัวของน้องนั้นก็เป็น Nikke น้องใหม่แกะกล่องที่โคตรจะน่ารักเลยครับ อยากจะได้มาอยู่ในทีมจริงๆ โดยนอกจากน้องซินเดอเรลล่าแล้วก็ยังมี Nikke เพิ่มอีก 2 คน นั่นก็คือสาวแกร่งมาดเท่ที่พร้อมจะมา support คุณอย่างเกรฟ และแม่ชีสาวแสนสวยอย่างราพันเซลเพอร์เกรส ซึ่งตัวของเธอนั้นก็เป็น Nikke ระดับ SSR ที่เพื่อนๆนั้นสามารถรับได้ฟรีๆในกิจกรรมเนื้อเรื่อง โอเทลซึ่งจะเป็นเนื้อเรื่องบทใหม่ใน patch นี้นั่นเองครับ เพียงแค่ login 14 วันเนี่ยก็รับ Nikke ไปได้เลย และนอกจาก Nikke ใหม่แล้วก็ยังมี costume ใหม่อีกด้วยนะ ทั้ง costume ของอิซาเบลในชุดปาร์ตี้ฮันนีมูนสุดแสนจะเร้าใจ คู่กันมากับดียอดรักนักฆ่าในชุดกวาดล้างกลางงานเลี้ยง สกาเลตเงาดำพิฆาตในชุดอาลามาไหลปิดท้ายด้วยน้องคนสวยของเราครับซินเดอเรลล่าในชุดเจ้าหญิงรองเท้าแก้วนั่นเองนะ ซึ่งนอกจาก Nikke ใหม่ costume ใหม่แล้ว อัปเดตครั้งนี้ก็มาพร้อมกับมินิเกมใหม่สไตล์ Metroidvania อีกด้วยนะครับ โดยมินิเกมนั้นจะใช้ชื่อว่า In the Mirror นะ ที่จะพาคุณไปสำรวจในโลกกระจกไปพร้อมกับซินเดอเรลล่าบอกเรื่องราวการตามหาต้นตอของเสียงปริศนาที่มันกวนใจเธออยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ไปเล่นมินิเกมกันได้ภายในเกม Nikke เลยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าไอ้มินิเกมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แม่งดูดเวลาได้จริงๆเลยนะครับ เพราะมินิเกมเก่าอย่าง Memory of Goddess เนี่ยผมก็เล่นแบบติดมันงอมแงมมากรู้ตัวอีกทีคือใช้เวลากับมันไปเยอะมาก จนแบบว่าอีเวนต์หลักแทบจะไม่ได้เดินเลยนะ คือมันเพลินมากจริงๆ ซึ่งหากใครที่ยังไม่เคยเล่นเกม Nikke และอยากจะเข้าวงการนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าอีเวนต์นี้เนี่ยเหมาะกับคุณจริงๆครับ เพราะภายในอีเวนต์นี้เนี่ยมันแจกของเยอะมาก ทั้งกาชาฟรีสูงสุดถึง 200 ครั้ง Nikke ระดับ SSR อย่างราพันเซล เพอร์เกรฟ หรือจะเป็นสโนไวท์ไวใส ซึ่งจะเป็น Nikke ระดับ SSR ที่รับได้ฟรีในช่วงกิจกรรมนี้เท่านั้นนะครับ และนี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะภายในเกมนั้นยังมีรางวัลอีกมากมายให้ไปลุ้นรับกัน ซึ่งเรียกว่าเป็นอีเวนท์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อสำหรับสายฟรี หรือไม่ก็สำหรับผู้เล่นหน้าใหม่อย่างเราๆนั่นเองนะครับ ที่จะได้รับของรางวัลมากมายขนาดนี้ คือยังไงก็ปั้นทีมไปอวดเพื่อนได้แน่นอนครับ ที่เหลือก็อยู่แค่ฝีมือของคุณแล้วก็ดวงคุณล้วนๆเลยล่ะครับ ใครสุ่มได้ตัวไหนตัวดีเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาอวดกันได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะ หรือหากแค่นี้ยังไม่หนำใจเนี่ยบอกเลยว่ากิจกรรมนี้ยังไม่หมดครับ เพื่อนๆสามารถไปร่วมกิจกรรมต่อได้ที่แอป Bilibili อีกนะ เพียงแค่ร่วมคอมเมนต์อีเวนต์ตอบคำถามรับรางวัล หรืออัปโหลดคลิปในธีมของเกม Nikke เพื่อนๆก็สามารถรับรางวัลได้เลย โดยรางวัลนั้นก็จะมีตั้งแต่ไอเทมหายากในเกม สินค้า Nikke และรางวัลใหญ่ก็คือโทรศัพท์มือถือ โอ้พระเจ้า กิจกรรมบ้าอะไรวะเนี่ยทำไมมันแจกเยอะขนาดนี้วะ ไม่ร่วมสนุกไม่ได้แล้ว โดยอีเวนต์จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคมนี้ครับโหลดเกมตอนนี้และนำเหล่าเทพธิดาแห่งชัยชนะของคุณไปกอบกู้โลกใบนี้ซะ โชว์เล่นสักตาเลยดีกว่าครับ ผมบอกแล้วผมต้องโคตรเซียนฮะ อุ้ยดูจากการขึ้นอย่างนี้ก็น่าจะรู้เลยนะผมไม่โคตรมือใหม่เลยครับ อ่ะครับ เล่นเลย โชว์โหดให้ดูครับว่าผมเนี่ยเซียนเกมที่ไหน โอ้ยเพิ่งรีบยิงนะผมยิงบ้างดิเพื่อนเอ้ย อะไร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 วะน่ะ งง เฮ้ยอะไรอะไรคุณเก๊ ยิงลูกซองใช่ไหมมันเฮ้ยคืออะไรอะ ชีพาแล้วมันคืออะไรวะเนี่ยยิง โอ้โหนี่ลูกซอง100 เมตร สุดยอด <laughs> ใครสั่งใครสอนให้เล่นนี้วะเฮ้ยพี่เบิ้มอยู่นี่อุ้ยมีเกาะด้วยเหรอพี่ มีเกาะแล้วไงตัวผมโหดครับ นี่ผมเพิ่งเล่นนะทุกคนผมได้SSR มา 2-3 ตัวแล้วอะ แบบว่า นี่ขนาดกิจกรรมยังไม่มาแล้วเนี่ย easy ครับ ชนะอีกแล้ว ตามนั้นครับผมใครคิดว่าเก่งกว่าผมเนี่ย ก็สอนผมเล่นผมด้วยครับผมเล่นไม่เป็น <laughs> นะก็บอกเลยว่าอีเวนต์ครั้งนี้เนี่ยเหมาะกับคนเล่นใหม่อย่างเรามากครับผมเพราะเราจะได้ของรางวัลมากมายแถมได้สุ่มกาชาทั้ง200ครั้งคือยังไงผมจะต้องได้ของดีๆบ้างแหละครับก็ประมาณนี้นะครับคลิปในวันนี้หากใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะและก่อนจะจากกันครับก็ขอฝากกันอีกครั้งนะครับกับกิจกรรมครบรอบ2ปีของทางเกม Nikke ที่ซึ่งมีของรางวัลแจกมากมายและนอกจากกิจกรรมภายในเกมแล้วเพื่อนๆก็ยังสามารถร่วมสนุกกับกิจกรรมที่ทางบิลิจัดขึ้นได้อีกด้วยนะครับโดยรายละเอียดกิจกรรมเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูที่แอป Bilibili หรือภายในตัวเกม Nikke ได้เลยนะครับยังไงก็ขอฝากกิจกรรมดีๆแบบนี้ไว้ด้วยนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเจอกันคลิปหน้าครับบายล็อกเอาท์